สวัสดีครับ ว้าว <laughs> ดูสิ
ยินดีกับเฮียด้วยนะครับวันนี้นะครับ
อ๋อ
ขอเสียงปรบมือด้วยฮะ
โอ้ วันนี้ยิ้ม หุบไม่ได้เลย วันนี้ถุงใต้ตาอาจจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ
โอ้โหโห
เพราะว่าเฮียคลายอ่ะ คือ จริงๆก็ คือดีใจนะครับจนมันแบบ มันมีความ <sighs> นั่นแหละ <laughs> น้ำตาไหลเบาๆอาจจะ บวมนิดหน่อย <laughs> ไม่หน่อย วันนี้นี่มันคือเป็นเรื่องของ อะไรที่มัน มหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ
รอมานาน
ทุกคนคิดไหมว่ามันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ หรือว่ามันเป็น คือ เคยอย่างที่บอกนะก็ ไปร้องเพลงมีคนดู5คนบ้าง
โอ้
10คนบ้าง ขนาดเรียกเขาว่าพี่มาฟังผมหน่อยเขา เฮ้ยน้อง เขาแบบหนีอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้ฟินมาก
แต่ว่าวันนี้ฟินมาก
ฟินมาก
คือจริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้ทุกคนเนี่ยถามว่าเราจะ
ฟินขนาดนี้ฮะ
มาถึงจุดนี้ไหม ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ PFC ว้าว วันนี้ถือว่าเรามาฉลองกันแล้วกันนะ
เปิดไวน์เปิดแชมเปญเลยนะครับ แล้วผมจะลงไปกินด้วย
อ่ะ เปิดแชมเปญ วันนี้นะครับก็รางวัลที่ได้มานะครับก็ ไม่ใช่ของผลิต แต่ว่าเป็นของทุกคนนะครับ Yeah.
เป็นวันของคุณแล้วครับ
เดี๋ยว แล้วมีแชมเปญจริงด้วยนะ
นี่ดูหน้าก่อน
ให้สักวันหนึ่งได้ไหมเนี่ย
คอแห้ง
ได้ป่ะครับ มันคือไม่ใช่เรื่องของความเมา มันคือการ celebration <laughs> มันคือเรื่องของการ celebrate นะครับกับความ
นะครับเฉลิมฉลองกันบ้างอะไรบ้างนะ
เฉลิมฉลองกันเลย
น้ำเปล่าเฮียน้ำเปล่าน้ำแร่จากเยอรมัน ไปสืบมาแล้ว
กินบ่อยละ
โอ้โห
ระหว่างอ๋อนี่คือ ว้าว โอเคถ้างั้นเดี๋ยว เห็นอะไรขึ้นมากินก่อนได้ไหม โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราร้องเพลงกันก่อนดีไหม มา